แล้วครับสวัสดีครับพวกผมนะฮะเจ้าไทยอยู่เกม Minecraft ครับกับ Minecraft Pixelmon นะครับโอ้อะไรวะเนี่ย
เย้
อะไร
เย
Pixelmon
่
กับใครบ้างเนี่ยเหมือนเดิมเว้ย
อยู่กับ KoonChayFiw เหมือนเดิม
คนเดิมๆ
แล้วก็ใครครับ
สวัสดีครับ เอ้า
อ้าวเฮ้ยบุกเลย
เออปิโปะเอาทำอะไรทำอะไร
เออไม่เอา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 อย่าเกือบแล้ว
ไอ้ทำอะไรของนายโอ๊ยโดนเดี๋ยวไอ้บ้าเปิด
เอาเปิดมาก็จะตีกันละ เก็บมา
เอะตีกันไม่รู้ว่าจะตีกันสักรอบปะ
อ่า
เฮ้ยอย่าเลย
ไม่ต้อง
มันฮิวอยู่ตรงนี้ไง
แพ้ธาตุแพ้ธาตุ
ไม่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 
อ๋อ
อ่ะก็ได้มา
โอเคครับเอ้ยตีเลยเหรอ
มาสู้ไหมตะวัน
ไม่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 
มา
มาสู้สู้ปาปา
ผมเป็นกรรมการให้
เว้ย let's go มาครับกดแรกเลยครับเฮ้ยรู้ทำไมขา
มา
สแคต
ได้เว้ย
ชาแมนเดอร์
กวนมัน
เอาสัตว์พิธายไปไหนแล้ว
กวนแป๊บ อยู่นี่ไงเอาไม่เห็นเอา
เออ เอาโห
โอ้
ฟิวเป็นไรโอ้ยเดี๋ยวโอ้ยไม่เอาอ่ะเฮ้ยไม่เอาจริงอ่ะ
กวน โอ้แพ้แน่เลยกวนโอ้
เอาดีเอาดี
โอ้ตายเหมือนกันเนี่ยปวดดีน้อง
เอาดียังไงครับจังหวะนี้
ถ้าครั้งนี้รอดคือชนะ ไม่รอดแน่เออ
เอื้อ
winner
ได้เวลเท่าไหร่
ได้เท่าไหร่วะเนี่ยอ้าวไม่มีเวลยังไม่ได้เวลอ๋อเวล6เลยครับ
เอ
เย้ได้ต้องเวลหนึ่งเฮ้ยเราฮิวยังไงวะเดี๋ยว
นี่คลิกที่ตัวมัน
ไม่ต้องคลิกที่ตัวก็ได้ผมคลิกที่กล่อง
<laughs> คลิกที่นั่นก็ได้
ฟิลมาสู้กันบ้างดีกว่ามา
จริงเห็นไหม
เออ
ไงให้ในกล่องมีของนะครับ
อยากเจออยากเจอ
แล้วก็มาในโปรเจกต์ใหม่นะครับเฮ้ยตัวนี้
อ่า
ปิ๊ปโปเฮ้ยพ่อวะ <laughs> เหมือนแพนกวินอู้
เอื้อ
ดูครับมาดูที่
เลือดน้อยอ่ะเลือด
โอเคครับตี
สองคนนี้ไฟกัน
19เอง
เอ้า
ไหนวะ
มันตีไม่เข้า
เฮ้ยขอแชร์ภาพหน่อยทุกคนขอแชร์ภาพหน่อยเว้ยง่วงดูดิ
ฮะโอ้โห
ใช่ครับ
แชร์ภาพแชร์ภาพจิ๊บ
แชร์ยังไง
เฮ้ยทำไม
แชร์แล้วแชร์แล้ว
เอา
เฮ้ยมัน
ไป
ชนะไหม
ติดอะไรอ่ะ
ทำหน้าปกคลิป
ชนะไหม
เฮ้ยฟิลตี
ตายแน่
ทำไมฟิล
เฮ้ย
ตะวันลาก่อย
ตีเข้าอ่ะ
เฮ้ยทำไม <laughs> สมมติเข้าน้อยจัง
ตะวันตายแน่ตะวันตีได้ดูตีดิ
เฮ้ย งงแป๊บเอื้อ
เออเย่เออเวล6
เอ้า
งงแป๊บ
มืดเลยเหรอวะ โอ้
โอเคครับเรารักษาก่อน
ดูเลยครับแล้วก็เดี๋ยวเราไป
มืดแล้วเนี่ยขุด
หา
เออ
แกะ
ที่นอนก่อนปะไป
ไหน
let's go หาที่นอน
<laughs> จะเอาอันนี้ดีไหมเนี่ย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 
เนี่ยเนี่ยนี่แหละนี่แหละ
โอ้อย่าเลยโคตรเร็วเลยว่ะเดี๋ยว
เนี่ยเนี่ย
เอาเลย
ในหมู่บ้านเขาน่าจะมีเตียงให้เรานอนปะมีโรงแรมปะ
ไม่มี
เดี๋ยว
ไม่มีอ่ะ ไหนดูดิ
ผมได้ลง mod shader ไว้นะครับ
เอ๊ะไม่มีด้วยครับแล้ว
ให้ไปดูที่บ้านของก่อน
บ้าน
เฮ้ย
ที่มันมีของ
ของมีอ่ะ
เอื้อ
ไหน
โคตรมืด
เฮ้ยระวังหลุมนะระวังหลุม
เฮ้ยหลุมเออเรียบร้อยเฮ้ยโอ้โหโคตรลึก
เว้ย อะไรวะเนี่ยอุ๊ยอะไรอ่ะ
โอ้โหเพชรเพชร
ไหนวะ
เพชร iron เกาะโดด
ไหน
ขอ
แบงแบงแบง
บ้างดิ แบ่งบ้างแบ่งบ้างไหนครับลองดูหน่อยครับใส่กล่องหน่อยดิอยากรู้ว่ามันจะเท่าไหร่มั้ง
อ้าวหมดเลย
ใส่กล่องหน่อยอยากดู
ไปกระเป๋าครับ
ใส่เร็วๆเอามา
ไหนปุ๊บ
ขอเพชรอะเดี๋ยวผมจะขุดเหมือง
อ๋อไปแล้ว <laughs> ไปแล้ว
อ้าวไปแล้ว
เพชรมี 2 เม็ดเอง
เอาครับโอ้โห
<laughs>
ขุดกล่องมาด้วย
แม่งเอ้ย
เฮ้ยมีตำรวจด้วย
เฮ้ย
ที่จริงมันก็ไม่มี monster นะ
ไหนตำรวจ แค่ตำรวจแล้วไฟเราขับมันได้ปะวะ
อันนี้ใครเนี่ยข้างใน
อยากไฟอ่ะ เดี๋ยวตีบ้านไปดูดิ
โอ้โหท้องฟ้าโคตรสวย
มา
โอ้ยบ้านนี้
โอ
นี่
ไหนวะสวยตรงไห้นอะโอ้โอเคอย่างสวย
ของเรามีทอสครับไหน
เฮ้ยแต่ผมมืดมากเลยว่ะเฮ้ยปักทอนดิ
อ๋อ
นี่เป็น texture pack นะ
อ๋อของผมไม่ได้ลง
อ๋อ ปักทอนดิ <laughs> ไม่ปัก
ไม่ทอสผมไม่นี่ไง shader ไงมันเห็นเนี่ย
อ๋อถือว่าเฮ้ยฟิวอยู่ไหนอะ
นะอยู่ไหน
ฟิวอะไรอยู่ไหนผมเห็นตะวัน
โอ้โหดูหลุม
ไอ้อยู่ไหน
ดูจุดเกิดหลุม
โอ้โห เดี๋ยวตะวันถอยกลับก่อน
เดี๋ยว
ไปเอาขนแกะมาทำเตียงนอนไป
อะตะวันตกหลุมอ่ะ
ไม่ตกไม่ตกไม่ตกเอาฟิวหาย
อ่ะ เอา
ฟิวหายไปไหนคนเดียวเหรอวะ
อันอยู่ PC ไป PC ละ
เอา PC
PC ใช่ไหมโอเค
เฮ้อ
ก็ ลึกโคตรนะครับตกไปก็น่าจะม่องเลยว่ะ
น่าจะ RIP ครับ
เราจะอยู่ จะสร้างจะนอนที่ไหนดี
ยังไม่มีเตียง
PC ไหม
ยึดบ้าน
เลยอะ
ยึดบ้านมันสักหลังเดี๋ยวยึดบ้านยึดบ้านโอ้โหนอน
PC นี่แหละ
ยึดขนแกะ
PC เหรอ
NPC ไหม
ฮะนี่เหรอ
เนี่ยทุบเลยหลังคาเนี่ย
<laughs> เนี่ย
ทุบเลยทุบเลยทุบเลย
โคตรชั่ว
เฮ้ยผมไปตัดไม้จะเฮ้ยเราจะนอนหลังนี้ได้ปะ
เฮ้ยเอาข้างหลังดิเดี๋ยวหมดความสวยงาม
เฮ้ยข้าวข้าว
ฮะ
เฮ้ยข้าวข้าวข้าว
ข้าว
ไหนวะโอเค
ขอหน่อยเถอะ
ว้าโดแม่งไปแล้ว
นะโอ้ยมืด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 ครับโอเค
เฮ้ยเราสร้างบ้านกันเองดีกว่าป่ะผมว่านะจะหล่อเหลาขึ้นนะเว้ยเราจะโดบ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวดิ
part หลังๆก่อนเลย
คนอื่นเขาอะ
ยังไม่มีของเลย
ใช่อะ โอ้เฮ้ยข้าวแม่งสวยจริง texture pack อะเนี่ย
ตัดไม้ดิอ๋อไปตัดไม้นะ
ฮัลโหล
โอ้ไม่ปลูกกันเลยอ่ะแย่แย่แย่
ฮะ
ยังไม่ได้ขุดเลย
เป็นพวกที่ชอบโดของแล้วก็ไม่คืนด้วยครับ
เออขอ
นี่ไงล่ะ เฮ้ยมืดเลยมืด
เอ้า ไฟโอเค
มืดมืดไหนวะไหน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 
นะ โอเคครับมันฝรั่ง
ขอท้อนหน่อยดิเฮ้ยแต่ข้างล่าง
มีอัน
ไม่มี
มีแร่เพียบเลยวะ
เดียวอ่ะ
สว่างโคตรสว่างเลย
ไหนวะ
ของผมโคตรมืดเลย
ยังกับตอนกลางวัน
โอ้ขอ
เฮ้ย
ไม่เอาตามมาตามมา
ไม่นะ เดี๋ยวเราลองปรับ brightness
เราจะนอนใน PC จริงใช่ไหมโอเคฟิลครา
โอ้โห
นอนใน PC ก่อน
ฟเป็นเตียงด้วย
เอาไฟมานะ
โอเคโอเค
ตัดไม้ก่อนดีกว่าผมว่าแล้วไม่มีไม้เลย
โอเคปรับเหมือนเดิมเนี่ยครับไหน
ตัดอยู่ตัดอยู่
ไม้ข้างเนี่ยโอ้โหปักด้วยโคตรมืดเลยครับผมปรับ brightness ก่อนวะเฮ้ย น่าจะสว่างแล้ว
ปรับไบเน็ตเลย
ของผมโคตรมืด
แต่คนดูอาจจะมืดว่ะ
shader โคตรมืด
ไหนวะไหนวะ
โอเคปุ๊บปุ๊บขุดโอ้โหดูน้ำครับ
โอ้นี่ไงปักไฟครับโอเคเดี๋ยวตัดไม้นั่นก่อนครับ
โคตรสวย
เฮ้ยฟิวครับเป็น crafting table ยังครับแล้วฮะ
ครับแล้วครับแล้ว
จะได้ไม่ต้อง craft เพิ่ม
ครับเลยก็ได้มันจะได้ achievement
โอเค
ชิมไหมเหรอ โอเคครับก็ได้ครับ
ปึ๊บ
ชิป
โอ้เห็นกาแล็กซี่อะ
งา
ใช่เหรอ เออว่ะ
เออ
โอเคขุดครับปั๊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 บ
โอ้ อย่างสวยอะ texture pack นี้นะ
อยากเห็นแบบนี้ในชีวิตจริงสักครั้งหนึ่ง
ใส่ชื่อไว้เว้ย
ทำไม
ในแบบชีวิตจริงหาดูไม่ได้แล้วไง
อ๋อ
มีแค่ไม่กี่ดวง <laughs>
ใช่รู้สึกว่าไอ้นี่มันบังหมดแล้วเว้ยควันมันบังแม่งหมด
ที่ขึ้นมาให้เห็น
ควัน
แล้วอะ มาโอเค
โอเค
ไหนวะจะคราฟเป็นอะไรต่อดี
อ๋อ
เฮ้ยหนูหนู
ไหนหนู
เพื่อทำสติ๊กครับโอเคแล้วก็
หนูเวล 28
จะสู้เหรอไหนวะฟิลอยู่ไหนวะ
ทำ ดาบ
ฟิลแม่ง ไป
PC PC
เอาจากพวกเขาอีกเหรอ
ปึ๊บดาบ
เฮ้ยเดี๋ยว
แล้วก็ pickaxe ครับ
มาตะวัน
pickaxe ปั๊บปั๊บปั๊บ
เฮ้ยเตียงสีฟ้า
ไปแล้วเตียวสีฟ้าเหรอวะ
งา
ใช่เหรอ
นอนไหนดี
เฮ้ย
ไปนอนกับด็อกเตอร์
อันนี้
ไม่มีอาหารน่ะมีอาหารป่ะมันฮิวอาหารให้เราได้ป่ะ
ไปด้วย
<laughs> โคตรหิวเลยครับตอนนี้โอ้โหเฮ้ยลืมไปว่าเรามีข้าวนี่หว่า
โอเค ครับเราวิ่งไปหาพวก ฟิลนะครับแล้วก็พี่ชาย
เออครับได้
ปึ๊บปึ๊
ลืมเอาโต๊ะ
แครอทก็มี
บปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
คราฟมาด้วย
โอ้โหตรงนี้ก็มีอีกโอ้โหมี3ฟาร์ม
ไหน
ไหนวะ
เนี่ยโอ้โหตรงหน้า PC เนี่ย
เค
ไหนอะ
วางนี่เลย
เฮ้ยตัวอะไรอะ
ไปนอนก่อนนอนก่อนนอนก่อน
โอ้โหเวล 28
นอนก่อนนอนก่อน เอา
โอ้ นอนในนี่เลยเหรอ
นอนนี่แหละ
หมอเขายังไม่ได้นอนเลยโอ้โห
Let's go let's go
ย่างนั้นย่างหมอ
โคตรทำร้ายหมออะแย่แย่แย่แป๊บนึง
ฮัลโหลครับคุณหมอฮัลโหล ผมขอนอนหน่อยนะคืนนี้เดี๋ยวฟิวจ่ายค่าโรงแรมฮัลโหล
นอนด้วย เออ
โรงแรม
นอนแล้วเฮ้ยไม่ปิดประตูแล้วมันจะมีตัวอะไรเข้ามาปะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
นอนครับ
monster
โอ้ สดชื่นเลย
ถ้าจะมี monster ต้องหาจุด
ชื่นอุ้ย
ไง
เกิดมัน
ผมเกิดแบบเอ้ยอยู่ดีตื่นมาปั๊บออกหลังบ้านเลย
<laughs>
อ้าว
เอ้ยเราไปไฟกับชาวบ้านได้ป่ะแต่ผมลองไฟแบบ
ไปหา ชาวบ้านสู้ไม่ได้นะ
เหรอ
สู้ไม่ได้เหรอแล้วไอ้ตัวเนี้ยเห็นไหมไอ้ตัวเนี้ย
ของผมไม่ค่อย
ขอ
ตรงนั้น
มี
ตายเลย
ไหน
รู้เรื่องเกี่ยวกับไอ้นี่ครับ
เอา <laughs> สู้ไม่สู้อีก
ดิจิมอนเอ้ยไม่ใช่ดิจิมอนโปเกมอน
เฮ้ย ณที่นี้ครับเราต้องไปเวลกันดีกว่าไป let's go
ไปเวลหาเวล
ก็ใครมีอะไรก็บอกได้นะครับ
เวลกับคอยคิง
เวลก่อน
ไหนอะ
คอยคิงไหนอะ
เฮ้ยชาวบ้านเก็บข้าวได้
เฮ้ยอะ
เฮ้ย
เฮ้ยจริงเหรอ
จริงเนี่ยดู เฮ้ยเนี่ยเก็บแล้วปลูกด้วย
<laughs> โอ้ยปลูกได้ด้วย โอเค
เฮ้ยเจ็บแมวเฮ้ยถ้างั้นเราแบบ
เฮ้ยอะ
เฮ้ยน่ะมันระวังนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
มันแย่งเก็บหมด
เดี๋ยวฮัลโหลอะไรเนี่ย
สวัสดีลุง
แม่งคลิกขวาแล้วแบบคุยกับชาวบ้านได้ด้วยว่ะ
งาโคตร
เท่
ได้
เท่
แต่อ่านไม่ออก
โอ้โอ้โอ้เฟรมตกครับ
<laughs> เฮ้ยโอเคเดี๋ยวไปเวลกันก่อนครับ
เฮ้ยโหตรงนี้หน้าเวล
ไหนวะ
เนี่ย
ในน้ำอะนะ
ไหน
มันต้องเวลเท่าไหร่แล้วเฟลถึงจะไม่ตีเราอะ
เนี่ยน้ำ สิไม่เกิน15
นี่ก็15ใช่เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ยสีชมพูเลย
โอ้รู้สึกเฟรมตกนะครับ
มาไปเวลกันดีกว่าครับ
เอาตะวันมาอยู่ตรง
ไหน
อะไรทำไมผมเกิดอะไร
นี้ทำไมเนี่ย
ไหน
ค้างขึ้นโอเคได้
ใช่เหรอ
<laughs>
เนี่ยเวล18จะไหวที่ไหนวะ
ไม่ไหว
อ๋อ
เอาดาบตีได้ไหม ครับดาบมาทำไมวะ
ไหนวะฟิวไฟตัวอะไรวะ
ไม่เข้าใจเอ้า
นี่ไงคอยคิงป่ะ
เอาล่วง
ไอตัวปลานี่ป่ะฟิว
ล่วงช่วยด้วย
ใช่ไหม
เอ้า <laughs> ลวงตามเลย
ตัวปลานั่นแหละ
โอเคปลาแล้วลงในน้ำ
เอาเฮือเฟรมตก
ปลาไม่โดนมันว่ายเร็ว
โคตรไวอ่ะโอ้
นี่นะครับโอ้โหดูความสวยงามของมัน
จะทำยังไงดีวะว่ายน้ำลงไปหาหรือว่า
สุดยอด
เก็บเวลกันเองเนี่ย
เราจะ เวลกันเองอะนะอย่างชั่วเลย
อุ้ย ดูดิตัวโคตรใหญ่ดูตัวโคตรใหญ่ไง
ไหนวะ <laughs> เก็บแล้ว
นี่
มันอยู่ไหนหมดแล้ววะ
โอ้คอยคิงว่ายโคตรเร็ว
โอ้ ไหนอะ
มาเดี๋ยวจะไฟกันเอง
นั่นน่ะว่ายวนไปวนมา
เดี๋ยวจะไฟกันเอง
ไหนวะ เฮ้ย
เก็บเวลด้วยกันไฟกันเองโอเคเอ้ยผมไปหา
มันไม่ค่อยขึ้นนะสู้กับเอ็น
โอ้โห
ขึ้นนะถ้าคุณเวล10แล้วผมเวล5 <laughs>
แย่แย่อันนั้นแย่อันนั้นแย่
อืม
จากนั้นแบบการเกรียนเพื่อนโอเคเอาละ
เฮ้ย
เฮ้ย
เว้ยเอาละเว้ย
อ่ะ
มันมีไอ้นี่ด้วย
เอาแล้วเอาแล้วไฟวะ
สปาวอ่ะ
ไม่ไฟอีกโอ้เซ็ง
เอ้าตีไม่เข้าเฉยครับ
เฮ้ยเวลหกเวลหก
เอาแล้ว
จ้า ตีตีตี
ดูครับดูฟิลไฟนะครับ ดูดิฟิลจะ
อ่า
ไง
รอดไหม
ดำน้ำไป
<laughs> เอ้ยดำน้ำแล้วเราจะตกปะ
เอื้อ
ไม่
เฮ้ยฟิลตรงนี้มีแร่อะไรด้วยปะไม่เหรอ
ตีครับปั๊บปั๊บ
นั่นอันนั้นคืออันนั้นโปเกมอนดึกดำบรรพ์
ไง
ฮะ อ๋อต้องขุด
ต้องใส่เครื่องราง
เฮ้ย
ฟอสซิล
ฟอสซิล
จะตายจะตายเราจะ
เหรอ
ใช่
ตายแล้วอู้
อ๋อแล้ว
ตัว
อู้อู้
มันต้อง
เวลเจ็ด
อู้อู้
craft เครื่องเอาใช่ปะ
เอาตายเฉยเลย
เฮ้ยได้ปลานีโม่สามอัน
อ่ะฟานิโม
<laughs> ไม่ว่ามันจะชื่ออะไรแต่เรียกปลานีโม่
เฮ้ย
ถ้าไอ้ปลาหมึกนี่คิดว่าเป็นโปเกมอนเอ้ยไอ้ตัวนี้ไงฟิลไอ้ตัวที่ทำให้ชาเห็นปะ
สู้ไม่ได้เฉยเลย
นั่นตัวไหน
ไหนเราไปดูครับ
เนี่ยที่มันทำให้เราชา จริงผมเคยดูอยู่เนี่
เอื้อ
ใช่
ยเห็นปะใช่ดิ
ตัวปลาหมึกอ่ะ
ไม่ใช่มันใช่ปลาหมึกวะตัวเนี้ยผม
ไหน
ใช่ปลาหมึก
มั่วนะ ใช่ไหมใช่ไหม
แมงกะพรุนแมงกะพรุน
เออแมงกะพรุนใช่ครับโอเคไปหาคอยคิงในการเวลนะครับคือ
ไหนอะยังไม่เห็นเลย
คอยคิงไม่ค่อยเกิดเลยอะเวลได้ตัวเดียว
เฮ้ยเราไม่ค่อยรู้อะไรก็ฝากน้องๆคอมเมนต์บอกด้วยครับว่า
งา
trick
บอกวิธีครับนู่นนี่นั่น
บอก trick ใช่ครับบอก
ครับ
trick ไว้นะเว้ย คือเราก็เพิ่งแบบเริ่มเล่นนะครับอะไรประมาณนี้นะครับ
เห็นมันน่าสนุกไง
ใช่แล้วนะครับแล้วก็มีน้องบางคนขอมาเลเซอร์ <laughs> เดี๋ยวค่อยเอาขุดฟอสซิลดีกว่า
สัตว์ผมตายแล้วอะ
อ้าวไปฮิวสิ <laughs> ไปตีตัวอะไร
นายมีชุดคนเดียวอ่ะโห
เนี่ยไอตัวเนี่ยนกเนี่ยเวล6เนี่ย
ตีตัวอะไร
นกเวล6อ่ะไหนวะเราไม่ได้เวลอะไรสักอย่างเลยเนี่ย
ไหนฟิลดูดิสู้ได้ไหม
โอเคไปดูโอ้ย
เอาไปป่าไม่โดน
ไปดูข้างล่างดิเหมืองแบบลึกมากครับ
พ่นไฟ
ไหนวะ
หมดไฟ
ปึ้งพ่นไฟปึ้งดีเดียวตาย
ดูดิ
เค
พ่นไฟ
ลองดิ
ผมนี่ยอมเลย
อ๋อมันกด L เพื่อดูได้ด้วยอ่ะ
มาสู้กันสู้กัน
มันกด L เพื่อดูได้ด้วยลองดิตะวันลองสู้ดิกด
เดี๋ยวเราเอาสัตว์ไปเก็บกัน
L อ่ะ
กด L ใช่ไหม
มันบอกว่าสามารถดูเพื่อนใช้ท่าอะไรอย่างนี้ได้หรือเปล่าเฮ้ยมันมีคนสู้กันด้วย
เฮ้ยเฮ้ย ตัวธาตุไฟต้องสู้กับธาตุพืช
ไหนวะ
มันเช็คสถานะกดตัวอะไรนะ
นี่ไงเพลแล้วอุ๊ยสู้ตัวอะไรวะ
เอา
ชิบหายผิดตัว
เวลอะไรเวลอะไร
อ๋อนี่ครับสแตท
โอ้เอาตายเลยแม่งแค่
โจมตี 9
โอ้โหปลาผ
มาพ่นไฟ
อ๋
ิดชีวิตจบครับ
อ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ผมไม่ค่อยเสียนะถ้าใครมีอะไรบอกก็บอกได้นะครับ
มาดูสิมาดู
โอเคเดี๋ยวเราเอา
แพ้ดิฟิลอย่างเงี้ย
โอ้โหตาย
นั่นไงไปแล้วไปอยู่แบบ
สัตว์ไปโปเกมอนไปรักษานะครับสัตว์เฉย
ชาวบ้านน่าจะสู้ได้อะแม่ง
เอ้าได้ไก่ด้วย
ได้แล้ว
เซ็งเลย
ชนะนกได้ไก่
เฮ้ยแกะสู้ได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยว เฮ้ยแกะเอาดิแกะไหว
แกะสู้เลยสู้เลย
ตายแน่เลย
ไหวดิเคผมพิวก่อนครับ
มันมีสถานะอะไรด้วยโอ้ตายเลยทีเดียว
เวล6 เองเวล สถานะติดไฟอ่ะติดไฟฟ้า
ตายเลย
มีเหรอวะ
ช็อต
ไหนวะมาลองสู้หน่อยดิ
มีติดไฟฟ้า
โอ้โหแกะเวล10นี่สู้เวล6ดีกว่าจึ๊บมาเว้ยดูมาดู
โคตรสวย
กดกับเครื่องง่ายกว่าเนี่ย
สแควตเว้ยโอ้ยแม่งแรง <laughs> แม่งแรง
กดตรงคนเท่กว่า
เท่กว่าเลยนะ
มาแล้วมันติดสถานะอะไรด้วยอ่ะ
มาสู้เวล10
PAR คืออะไรวะ
ลาดได้ไหมเนี่ย
อันนั้นเป็นชาติดโดนช็อตโอ้
อ๋อโอ๊ยทำไมผมค้างอ้าวได้เลยครับ เค
ไหนอ่ะ
มันจะบางครั้งจะตีไม่ได้
ได้ของมาด้วย บ้าเวล7แล้วเว้ยเคได้ขนแกะ
<laughs> ทำไมผมสู้ใครไม่ได้เลย
โอ้โหโอ้โหโอ้โหเอาโอ้โหตีโคตรแรง
<laughs> เดี๋ยวลาได้ปะวะลาได้ปะวะ
ไม่ได้
รัดยังไงรัดยังไง
<laughs> จะลาได้เลย ตีดิ
โอ้ติดชา ติด
let's go
เราดูฟิล
ชาติดชาเ
เอาติดจ้า
ไง
พื่อเรียบร้อยโอ้เวล9ได้ขนแกะด้วย
ทำไมผมสู้ใครไม่ได้วะ
ใช่ขนแกะด้วยเฮ้ยตัวนี้ตัวอะไรเนี่ยโอ้ย14
เฮ้ยโอ้โห
รู้สึกตื่นเต้นกับตัวมากว่ามันมีตัวอะไรนู่นนี่นั่น
ตัวอะไรอ่ะขี่ได้ปะวะ
เฮ้ยตัวนั้น
อยากขี่อ่ะ
ไอตัวนี้
ตัวไหนอะ
เฮ้ยตัวนี้น่ารักอยากได้อะ
<laughs> ไม่ทันว่ะ
ติดชาไปรักษาหายนะ
อ้าว ต่อทำอะไร
เอา <laughs> ไม่โดน
เฮ้ยม้าไฟม้าไฟ
ทำอะไร ไม่โดนใช่ไหมไม่โดนโดนวะโดน
ไม่ เฮ้ย
ปิปเปอ
เฮ้ยเจอธาตุพืชเวลอะไรเนี่ย
โอเคได้ละ
เสียงไม่ฮาว่ะ
สู้ไม่ได้แน่เลยโอ้ตีไม่เข้าเลย
เฮ้ยตรงนี้ดงเวลดงเวลธาตุไฟ
ไหนวะ
เนี่ยมาทางขวาของพีซีเนี่ย
อ๋อเห็นแล้ว
ว่าผมสู้ใครไม่ได้เลย
เฮ้ยข้างซ้ายผมตัวอะไรด้วย
พ่นไฟ
ไหนวะ
โอ้โหทีเดียวครึ่งหลอด
โอ้ ว่าผมสู้ใครไม่ได้เลย
โอเค โอ้โหแม่
เนี่ย
อุ้ย
งเวลตั้ง
เวล10เนี่ย
ตาย
15ฟิลเลอร์ผมสู้ไงวะ ไหวเหรอ
เงียบ
เดี๋ยว
เรา
ไหว
มีเนื้อด้วย
เอาสัตว์ไปรักษาเอ้ยโปเกมอนไป
ดิต้องไหว
ไหวอ่ะ
รักษาก่อนนะเอาสัตว์เฉยเลยมันติดปากนะครับ
ขอสู้บ้างดิขอลองอ้าวได้ไปแล้วนี่หว่า เอาแล้ว
เย่
อดนะเว้ยเรียบร้อยสู้เลย
ไปเดี๋ยว อยู่ไหนกันเนี่ย
อ้าวป่า
เฮ้ย Focus Energy กับไอ้นี่อะไรท่าไหนแรงกว่าวะใช้ท่าแรกดีกว่า
รักษาครับ
ท่าไหน
Focus Energy นี่คือท่าอะไร
แล้วก็ครับ
ไหนลองดิ
ไม่รู้
ขนมปัง
แม่งไม่ทำอะไรวะ
โอเค
แม่ง <laughs> ไม่ทำอะไรครับใช้ท่าแรกดีกว่าผมเล่นตัวไก่ครับ
อยู่ไหนกัน
โอเค
เฮ้ยไหวฟิลไหวอยู่
ตีแรงถ้าใช้ท่าธาตุไฟ
ไหน
ใช่
โอ้โหติด burn ด้วยครึ่งหลอดทีเดียวครึ่งหลอดโอ้โห
ติดเบิร์น
จริงเหรอ
จริงโอ้โหเวล 15โดนครึ่งหลอด
อู้
ใช่เหรอวะ <laughs> นี่เวล
ใช่
ทำไม
14ครับก็คือจะตายตะวันมาทางขวาดิมาทางขวาดิไหวตอนเนี้ย
ผมสู้ใครไม่ได้เลย ไหน
เออ
ตะวันเล่นธาตุไฟปะล่ะหรือว่าธาตุอะไรวะ
ธาตุน้ำ
กด
โอ้
L เออเนี่ยดูได้
ชนะแค่
กด L ดูได้
ฟิลเวล10แล้วแค่เอาแล้ววะเอาแล้ววะ
เดี๋ยวผมยังเวล5อยู่เลย
11แล้ว11แล้ว
เฮ้ยเอาไปให้ตะวันวันนี้ฟิลไปสู้ตะวันดิ
ไง
ตะวันมาเดี๋ยวช่วยเวล
แบ่งให้ตะวันหน่อยดิ
เดี๋ยวโคตรโกงเฮ้ย
<laughs> เสียงหมา
หมาใครเห่าวะ
เอาละ
เฮ้ยนี่มันไมนัส
ไหนวะ
ไมนัสไอตัวคล้ายๆปิกาจูธาตุไฟฟ้า
ถ้าได้ยินเสียงหมาก็น่าจะเป็นหมาบ้านผม
ไหนวะเนี่ย เอา
ที่สี
เดี๋ยวเราลอง
แล้วสู้
ฟ้า
ไอ้ตัวนี้ตัวนี้อีกรอบ
ดิสู้ดิ การ เอาไม่เข้า
ติดหญ้า
ยากเหรอ
ทำไมเราสู้ใครไม่ได้เลยโอ้
โอ้ปิงโคตรเยอะเลย
เอาแล้ว let's go
โอ้
เฮ้ยท่านี้ด้วยท่านี้แรงกว่าผมเจอท่าใหม่
เอื้อตายอะสู้ใครไม่ได้เลยอะ
นู่
ถ้าโอ้
ติด
ลองสู้
โห
สถานะเบิร์นด้วยเคดูดิดูดิดูดิ
กับนกก็สู้ไม่ได้
อ่ะตาโอ้โห
โอ้โห
โอ้โห2 ทีเค
ชนะเลยอะ
เอาว่ะ
เอ๊
ตะวันเป็นไรอะ
ทำไมสู้ใครไม่ได้เลยอะ
ตะวันเล่นตัวอะไรอ่ะ
มานี่มานี่มานี่เดี๋ยวช่วยเอ้ยเดี๋ยวเจองัวเจองัวเอาเนื้อเอาเนื้อมี
ไหน
เนื้อเหรอวะ
ดอกเนื้อดอกเนื้อนู่น
ไป let's go
โอเครักษาครับ
ไปแล้วไหนวะโอ
แต่ดูเวลก่อนนะดูเวลก่อน
้ยเป็นดงเลยฟิว โอเคเอาวะเอาวะ
ไม่น่าเอาตัวนี้มาเลย
งัว
เออ12
ไหนอยู่ไหนกัน
มาหลังอะหลัง
เนี่ยขึ้นมา
PC หลัง PC
โอ้โห
ไหนวะ
ดูเหมือนมันจะไม่แพ้ธาตุไฟโอ้โห
เออว่ะไม่แพ้จริงฟิว
อ๋อ
ตีแทบไม่ลดเลยอะ
ตาย
ไหน
ตายนี่ตะวัน
โอเค ข้างหลังข้างหลังข้างห
ละ
โอ้โ
ลัง
เลี้ยวขวามาหนึ่ง
ห โคตรไกล
อู้เอ้ยมันติด burn ใช้ได้อยู่เอ้ยแล้วแม่งฮิวแบบ ไหวปะวะ
ไงไป
โคตรโหด
โอ้เดี๋ยวผมจะตายแล้วผมจะตายแล้วเหมือนกันโอ้ตายโอเค
อ้าวโห
ธาตุน้ำมันชนะธาตุอะไรนะธาตุไฟอ่ะ
ตาย
ธาตุน้ำชนะไฟกับพืช
ธาตุไฟใช่
ทำไมสู้ฟิลไม่ได้วะตอนแรก
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ธาตุพืชแพ้ธาตุพืชดิ
แต่ผมอยากได้นกตัวข้างบนมากเลยเห็นปะ โอเค
โอ้
โอ้ตำรวจ
ตำรวจทำอะไรเราได้ปะ
มันไม่มีตัวไหนเวล5 เลยเฮ้ยนี่ไงเจอแล้วนก
เช่นแบบเราไปโดของ โอ้ยเดี๋ยวจะตกเอานะเนี่ย
ไงโอเคครับ
ไปครับเดี๋ยวไปฮิวก่อนเว้ย
มาเฮ้ยเหมือนตัวนี้สู้ได้สู้ได้สู้ได้
แป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวก็เวลรัวๆเลยครับเอ้ยตัวนี้ไงฟิว
ผมเจอตัวเมื่อกี้เดี๋ยวขออยู่ไหน
ไอ้ยะ
ติวเตอร์เหรอวะเฮ้ยมันทำอะไรได้ดู
เฮ้ยเอ้า
เฮ้ยนี่มัน
ตายอีกแล้ว
เฮ้ยเคไ
เอื้อ
อ๋อ
อ้พวกนี้นี่ว่าเดี๋ยวผมไอ้นี่ก่อน
โอ้คืออะไรอ่ะ
นี่มันเรียนท่าหรืออะไรไม่
ไปฮิวก่อน ใช่เดี๋ยวฮิวก่อน
เออ
สู้ใครไม่ได้จริงๆนะเนี่ย
Let's go ฮิวเสร็จยังเอ่ยอ๋อฮิวเสร็จแล้วครับคุณฟิวเว้ยมา
เดี๋ยวเรากลับไปฮิวต่อคืออะไรวะเนี่ยทำไมเราสู้ใครไม่ได้เลย
แต่ผมมีอาหารป่ะฟิว
มีอยู่มีอยู่สู้ก่อนสู้
มีป่ะมีป่ะ
เออ
ก่อน
เฮ้ยอะไรเนี่ยเรียนท่าเหรอวะ
คือตัดยาปับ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 
ไม่มันไม่น่าจะโอ้โหติดพิษติดพิษ
ไม่เอาดีกว่าผมไม่รู้เลยก็คอมเมนต์มาบอกไปนะครับคือไม่รู้แม่งอะไรเลย
ฮะ
โอเค
ไม่รู้อะไรเลยครับ
เออเดี๋ยวปักไว้ก่อน
โอ้เวล12
มีอาหารวะฟิว
มีเอาไหมปลา
เฮ้ยเผาดีกว่าเผาดีกว่าไหม
เออ รอด้วย
อ่ะขนมปังมา
เอาขนมปังดีกว่าไอ้ฟิวไปหาอะไรเอาหินมาเผาไปเอ้ยเอาหินมาคราฟเตาเขาเอ้ยคุยเตาเผาแล้วก็มาเผาอาหารเดี๋ยว
ขุดหินขุดหิน ตะเอ้ยตะวันมีที่ขุดไหมฮะ
มี
มีป่ะตะวันขุดเลยขุดหินมาให้หน่อย
ดูร้านขายของมันมีอะไรขายไหม
สู้ใครไม่ได้เลย
มาตะวันมาเดี๋ยวให้เวลก่อนมาให้เวลมา
โคตรโกง
ขายอะไรไม่ได้เลยอะ
เดี๋ยวให้เวลมาคอยดูเวลตะวันนะเว้ยฮะ
โอ้
อ้าวไม่เดี๋ยวเอาเวลเว้ย
เฮ้ยตะวันมาสู้มาสู้เดี๋ยวให้เวล12แล้ว
เอาเดี๋ยวดิ
ไหน
ให้ฟิวสู้ดีกว่าเอาที่ขุดมาทางนั้นอ่ะเดี๋ยวผมไปขุดเองมาที่ขุดมาก่อนที่ขุดมาก่อน
อ่ะ โอเค
let's go
แล้วจะตายแล้วด้วยเนี่ย
ไหนอยู่ไหน
อ่ะตะวันปลาตะวันปลา
อยู่ไหนล่ะ
ปลาเลย
ไหนวะเฮ้ยผมขุดไอ้นี่เลยนะบ่อน้ำอ่ะ
ปิ๊ปโป
ขุดดิปะวะบ่อน้ำเอาแล้ว
เอื้อโอ้โห
โอ้ยโอ้ยโอ้ยค้างเลยมันเกิดอะไรขึ้น
ใช้ท่าธรรมดาก็ได้ท่าที่ไม่ตี
ไปแล้ว
เรียบร้อยตะวันเวลเท่าไหร่
เวล6เวล7เวล8เวล9เยสเวล 9โอเค
โอ้
เราไอ้นี่กันตั้งนานนะเว้ย
อาจจะสู้กับตัวอื่นได้
ไปตั้งนานตะวันแม่งอยู่ดีได้เลย
ลองไปดูแป๊บ
หาธาตุไฟอะสู้
เอ้ยมันสู้ใครไม่ได้จริงๆนะตัวเนี้ยไม่รู้เป็นไร
เดี๋ยวขอดูก่อน
ใช่เหรอเฮ้ย
ช็อก
ธาตุน้ำชนะธาตุอะไรบ้าง
อย่าพึ่ง ธาตุไฟไง
ไหน
โอเค ได้ปะ
ใครมีอะไรก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ
โอเคได้แล้วเว้ยได้แล้วได้
ผมเรียกตัวไอตัวนี้มานะเนี่ย
มาเตาเผาเลยเว้ยมา
ไม่ธาตุไฟบ้าง
ปิ๊ปเปอร์
ชิบ
เตาเผาเตาเผา
มาแล้วเตาเผาในตำนานมาฟิวมึงเผาอาหารหน่อยดิ
เอื้อ
มันจะมี NPC เรียนท่าอยู่อะ
ไหน
นี่ไง
มันชื่ออะไรอันนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ กดแบ็คไปก่อน
นี่ป่ะ
เอ้ยนี่ไงเรียนท่าเออ
ไหนอ๋อ
นี่ไงใช่
เนี่ย
แล้วให้เรียนท่าอะไรเดี๋ยววะเนี่ยเอาท่าอะไร
ใส่
ยังไม่มีสักท่าเลย
มีท่าไฟเหรอวะ
โอ้แต่ต้องใช้แร่ต้องใช้แร่โอ้ดูดิ
เฮ้ยมีใช้เพชร1 เม็ดด้วยอะไป
เพื่อ
ไหนอะไหน
ท่าน้ำอะไรไม่รู้
มันต้องเวลเท่าไหร่นะเว
ไม่มีคนละอัน
ผมธาตุไฟนะ
ล10อ่ะ
คนละอัน
เวล10อ่ะเวลเท่าไหร่
ฮะเจ้าเหรอ
เงียบ
เฮ้ยเก็บไว้ก่อนดีกว่าผมว่าเดี๋ยวไป
เก็บไว้ก่อนเฮ้ยไอตัวนั้นธาตุพิษธาตุพิษ
ขุดเอานี่ก่อน
ธาตุพืชกับพิษนู่น
เดี๋ยวนะคุณ
เวล 36
ตะวันเอานี่ไปเผาให้หน่อยตะวันเอานี่
จะคิดจะเวลกันเหรอครับ
ไหน
ไปเผาให้หน่อยเนี่ยตรงนี้โอ้โหเวล32
36
เฮ้ยมาเอาถ่านกันก่อนดิพวก
เอาไปเผาแล้ว
32
นายจะเวลกันไปไหนวะเอาถ่านก่อน
เดี๋ยวก่อน
เออ
เราจะเผาอาหารกินก่อนเว้ย
ถัด เอาไม้อะไม้ตัดไม้
ไม้อะโอ้โหไม้โอ้ยเจอไอรอนแล้วมาแจ่ม
ครับ
สี่สี่โอ้
เร็ว ฮะ
เฮ้
ตัว
ไอ
เฮ้ยมันใช่ iron ปะเนี่ยทำไมขุดนานจังวะ
นี้เวล6
มันฝรั่งก็เผาได้ใช่ไหมเผาได้เปล่า
What
ใช่ไอรอนน่ะ
ไม่ใช่ iron นี่หว่าเฮ้ย
13
ฟิวมาดูให้หน่อยดิเอาขึ้นไม่ได้ด้วย
รู้สึกเรานี่แบบทำอะไรไม่ได้เลยครับ
เอาเร็ว มา
อยู่ไหนกัน
อยู่ข้างล่างเนี่ย
ไหนอะ
ไหนเตาเผา
อยู่ในเหมืองข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
เราเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไหนเตาเผา
นี่ไงพวกนายไม่เห็นหรือ
ไหนพาไปดูหน่อย เดี๋ยวเห็นแล้วอยู่ข้างหลังเนี่ย
ไหนวะ let's go
ไหนเตาเผาอ่ะ
เดี๋ยวปิงโคตรเยอะเลย
นี่ไง ไหนวะ
ไหนวะ
35นะผมเนี่ยตะวันข้างหลังไปไหนเนี่ย
ไหน
ข้างหลังนี่เนี่ย
โคตรมืดบ่องตรง
มานี่ไงนี่ไงนี่ไง
เออ
เดี๋ยวเผาไปนี่ก่อนเนี่ยอะไรวะ เผาไม่ได้นี่หว่าต้องเอาไม้ชิ้นใหญ่
เฮ้ย อันนั้นมันไอ้อะไรนะมันคืออะไรนะ
อะไร
คืออย่างวัดเกิดอะไรขึ้น
โอเค
มันคืออันนี้อลู
พระจันทร์
อันไหน
มิเนียมอลูมิเนียม
สวยอ่ะ พระจันทร์สวยเห็นไหม
ไง
ไหนเอาพระจันทร์ไม่เห็นนะ
กินเลยแล้วกัน
เนี่ยโอ้โหขึ้นโคตรสวยอ่ะแจ่ม
ครับกินไป
ไม่เห็น
แมวมาก เอาละ เห็นคนเดียวใช่ไหมอ๋อที่จะแปลผมคนเดียวเนี่ย
โอ้โหดูครับแสงจันทร์โคตรสวย
ผมมี glowstone dust ด้วย
ไง
โอ้
ไม่รู้ทำอะไรก็เป็น glowstone นี่หว่าเป็นผง
กินกินกิน
ปลานีโม่เผาได้ไหมเนี่ย
glowstone ไป เขาได้ลองดิลองดิ
ไหน
ไปเดี๋ยวผมขอกินเนื้อก่อน
Glowstone
น่าจะอร่อย น่าดูนะครับแล้วก็
เอาบัก
เฮ้ยชาวบ้านแม่งนอนหมดปะวะดูดิเดี๋ยวผม
บัก
เฮ้ยเนื้อ
ห้องของ ขอเนื้อหน่อยอ้าวหาย
เผาไม่ได้
เนื้อ
ขอไม่ได้อะขอกินบ้างดิ
ปลานิโมเผาไม่ได้เอาขอข้าวข้าวหนึ่งอัน
ขอกิ
เนื้อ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 
กินจะกิน
นดีโม่อยากลิ้ม
เนื้อเนื้อเนื้อ
โอ้เพิ่มน้อยเพิ่ม
ลองรสชาตินีโม่เอา
กินเลยกันโอ
น้อยเพิ่มครึ่งหลอด
ไปแล้ว
เคครับ
เพิ่มครึ่งหน่อย
ครับข้าวเองก็ได้ดูข้างใน
โคตรเกรียนมองตรง
ไปแล้ว
นะเก็บข้าว
ขอข้าวหนึ่งอัน
ไม่ให้ไม่เอาไม่ให้โอ้หมดแล้วเหรอแล้วแครอทอะ
โอ้
แค่รถ NPC มันแย่งเก็บไปแล้ว
โคตรมืดอ่ะ
ไหนวะตีบ้านแม่งเลยเนี่ย
ที่บ้าน
เอะอะไม่นอนเลยนะตอนคืนดูดิมันหายไปไหนหมดแล้ว
อุ้ยข้างล่างมีลาวาอู้เกือบตก
เอา
เฮ้ยมีด้วยเหรอโ
มีครับ
เนี่ยเนี่ย
อ้ดูว่ามาแต่ไกล เฮ้ยเราใช้ game rule ยังอ่ะเราจะใช้ดีปะ
ยัง
อ้าวชิบหายตกควาย
งั้นของตกนะ
เฮ้ยลงเหมืองมานี่มาใครมีทอสปะ
มีจะถือถือแล้วมันเห็นไฟครับของผม
มาเดี๋ยว ถือมาเนี่ย
อืม
ปักก็ได้ไปเฮ้ยตรงนี้โอ้โหลาวาอ้าวแม่ง <laughs> ทางนี้เดี๋ยวกันทางนี้
มีอันเดียว เอ้าทีเดิมนี่หว่า อุดอุดอุดก่อนอุดก่อน
ขุดก่อนเลย
โอ้ไม่ไหวหิวแล้ว
โอ้ ยลึกมากเลยครับ
อู้ เค
เดี๋ยว
อุ้ย
ไปเจอโปเกมอนธาตุผี
ถ้าผีเป็นไง
มีด้วยเหรอวะ
นี่
ไบเน็ตผมปรับ 100 เปอร์
มาดูสิ
อุ้ยนี่ iron iron พี่
แล้วเนี่ยตอนเนี้ย
iron
ไหน iron เหรอวะไม่ใช่ไทเทเนียมนะ
iron
อ๋อ iron
iron
เมื่อกี้ผมหลงกับไทเทเนียมแม่งแบบคล้ายๆกันมากเลยไง โอเค
ตรงนี้มีอีก
เอาพ่นไฟไม่ได้
ไหน อุ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ควรไม่ได้เอออะไรเนี่ย
ใจคิดว่าเพชรแม่งหินไคโลหรือเปล่าไม่ใช่นี่หว่า
อินใคร
เห็นใครโล
คริสตัล
<laughs> ผิด mod ละผิด mod ละ
เฮ้ยมันเหมือนหินไคโลมากเลยนะเว้ยดูดิ
เอาดอบทอส
ทำมาเหมือนกันหรือเปล่า
อ่ะคริสตัลไม่รู้ทำอะไรได้ไปก่อน
ไง
ก็คอมเมนต์ไว้นะเว้ย <laughs> น้องๆทุกคนนะครับเดี๋ยวเราก็เอาไปดูแล้วก็
อ๋อคิตตัน
อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละอย่างนู้นแหละอย่างนี้แหละ
คริสตัลคิตตันคิตตัน
แต่วันตามมาเอาตัน
ไง อ๋อนี่ไง
อ๋อนี่ไง โอ้ยไม่ใช่นี่ไทเทเนียมขุดไม่ได้
อ๋อ
ขุดแล้วมันจะแตกไง
อ๋อ
อืม
โอเคครับเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนก่อนไปหาที่นอนนะครับแล้วก็
เย่
part นี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ
part เริ่มต้นไง
อืม
ใช่ครับก็
ปึ๊บ
น้องๆคนไหนรู้อะไรก็คอมเมนต์ไว้นะครับเดี๋ยวก็พี่ก็จะไป ทำตามดีกว่า <laughs> เพราะว่าเราไม่ใช่มือโปรนะครับน้องๆหลายคนอาจจะเทพกว่าเราเยอะนะครับ
งา ทำตาม ยังไม่เคยดูเลยครับเนี่ย
ก็จะอัดให้ดู ใช่เลยครับมาแม่งแบบเปิดปุ๊บเล่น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 จบครับโอเค
งา
ใช่
วันนี้ก็ต้องแบบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเว้ยทุกคนโอเคครับก็จากลาเพียงเท่านี้ก่อนบ๊ายบายนะทุกคนเว้ย
งา ครับ บ๊ายบายครับไว้เจอกันใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยวขอตีเออบ๊ายบาย
part หน้างา ใครมีอะไรก็คอมเมนต์บอกได้นะครับโอเคสวัสดีครับ
<laughs> โอเคครับพบใหม่ครับสวัสดีครับ